อันนี้
ตอนแรกเขา
ผสมกับยาเพี้ยอะไรใช่ไหมครับ
ยาเพียเนี่ย บอกไฟ
ผสมได้เลยไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ ดูแล้วสังเกตดูข้าวก่อนที่ใช้โสมนะแปลงนี้นะใบมันจะไม่ตั้ง ใบไม่แหลม
อืม
แต่ใช้ใส่โสมไปเนี่ยผมดูแล้วใบมันแหลมเขียวใบตั้งต้นแข็งใบแหลมตั้งต้นแข็งดี
อืมอันนี้ข้าวพันธุ์อะไรครับ
อันนี้จะเป็นข้าวหอมครับข้าวหอม
อืมใบมันจะแหลมเลยเหรอ
พอใส่โสมไปตัวใบแหลม
อืม
แปลงอื่นไปดูแล้วใบมันไม่แหลมที่ไม่ได้ใช้นะ
อ่าฮะ
ไม่ได้ใช้ สังเกตดูที่ไม่ใช้โสมเนี่ย
ครับ
มันจะเหลืองออกเหลืองๆไง
อืม
ใช่ไหมฮะพอเขาใส่ปุ๋ยไปก็เขียวพอหมดฤทธิ์ปุ๋ยมันจะเหลืองไอ้นี้ อย่างก็หมดใส่ปุ๋ยไปแล้วเพราะมันก็ยังเขียวเหมือนอย่างนี้ ชอบใจมากเลยใบตั้งแหลมใบใหญ่เนี่ย
อืม
ดูได้เลยเนี่ย ใบสมบูรณ์อ่ะแบบว่าใบสมบูรณ์เลยละ
อืม
เนี่ย ไม่มีที่จะมาเป็นจุดด่างดำเลยเนี่ย
เมื่อก่อนมันเป็นอย่างนี้บ้างไหม
ก่อนมันไม่อย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าไม่ใช้สังเกตดูที่ไม่ได้ใช้โสมนะ
อือฮึ
ที่ผมทำมาที่เรื่องอะไรเนี่ยใบเงี้ยใบคล้ายๆเป็นจุดเป็นเหมือนอะไรกัด
อืม
ไม่สวยอย่างเงี้ยสมบูรณ์ 100%
แต่มันก็เขียว
เนี่ยอย่างเงี้ยเพียเพิ่มไม่กวนเนี่ย
มีไหมมีเพี้ยไหม
ไม่มีครับไม่มี
ยกเว้นเพี้ยกระสอบที่บอก
ยกเพียกระสอบโอ้แต่เพียกระสอบเข้ามาเป็นเรื่องเลย
ต้องใช้จุด38
ตั้งแต่
ยิง
จริงแน่นอน
<laughs> ขโมยใช่ไหมเพี้ยกระสอบ
ตายกับโมย ตอนโสมยังไม่มานะ
<laughs> ครับ
ตอนโสมยังไม่เข้ามาที่ใช้ตัวอื่นน่ะมันจะไม่อย่างเงี้ย
อืม
เขียวแล้วก็เหมือนเขียวว่ามันเหลืองๆไงมันเขียวเหลือง เหมือนแบบคนฟื้นไข้อ่ะ
เหรอ
ไอ้อย่างเงี้ยเหมือนถ้าคนสมบูรณ์ไม่เป็นอะไรเนี่ยแต่แรกผมก็เอ๊ะจะใช้ได้ผลไหมอะไรเงี้ย
อืม
แต่ใช้ของตัวเองก่อนไงไปฉีดที่แปลง ข้าวออกแล้วก็ พอมันจะคุมเหมือนกันนี่เป็นนั่นน่ะแต่นี้พอโสมมาผมใช้ก็สั่งผมให้เขาใส่ยาคุมไปเลยไปเนี่ย ข้าวเขียวเป็นนิดๆแล้วก็เขียวเลย
เหรอ เออมันจะฟื้นเร็ว
ฟื้นเลยฟื้นเลยเขียวไปดูได้เลยไปดูที่นาไปดูได้เลย
เหรอ
ฮะ
เอามาเดี๋ยวมาให้ดูอ๋อพี่เห็นของเขาไงหรือยังไง
ไม่มองมาจากหลังบ้านเห็นอยู่เลยลง
3 หม้อต่อ2 ไร่นะเขาฉีด
อ๋อ
มาถามดู
นี่ไง
อ๋อ ไม่น่าเชื่อนะครับตอนนี้เรากำลังขณะที่เราถ่ายทำอยู่มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเห็นว่ามันแปลงนี้มันเขียว เขาเลยมาถามนะครับว่าเขาใช้อะไรตอนนี้กำลังคุยกันอยู่
เนี่ยสมแดง
อ๋อเนี่ยเหรอ
ครับนี้ใช่ไหม
มองมาจากในบ้านมองเห็นเขากำลังใช้กันกำลังฉีดยาเลยเอ๊ะมันเป็นอะไร
เออตามมาดูนะครับตอนนี้กำลังคุยกันอยู่
เขาขี่ผ่านเขาผ่าน
เหรอเขาเห็น
เขาว่าเจ้าที่ใช้ขยาอะไรถามดูว่าใช้ยาอะไร
เขาก็มาถามหลายคนเลยเนี่ยทำไงไม่เขียวสัก
ใช่ไหม ใช่ไหม
ดีไหมเล่า
ก็ดี
ดีเต็ม เต็มปากเต็มคำเลยนะได้มีคนใช้บ้าง
มีเดี๋ยวเอาไปใช้ด้วยแล้วกัน
ช่วงนั้นนั่งหนาวเลยอ่ะ
อืม
หนาวแล้วไปดูฉีดไปมาแล้วที่ไปดูข้าวรวงออกสุดดีจังเลย
อืม
แต่นี้มันไปกันเพี้ยนะไม่ได้ เพี้ยมีหางกัดหมดเลย
โสมแดงใช้กับเพี้ยมีหางไม่ได้
ไม่ได้หนูไงมดนู่นน่ะ
ใช่ไหม
ที่แต่ข้าว
อ๋อเพี้ยมีหางนี่คือหนู
หนู
ตกใจหมดนึกว่าโสม